ทีมงานทีทวีพร้อม
ดูแล
ใช่ครับทุกคนพร้อมที่จะดูแลน้องๆเสมอนะครับ ไม่ว่าน้องๆที่มีวีซ่าท่องเที่ยว หรือใบอนุญาตทำงานนะครับ ที่กำลังจะหมดหรือครบ สี่ ปีนะครับ เราพร้อมที่จะทำเอกสารของท่านในราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ราคานี้น้องๆจะได้อะไรนะครับ แน่นอนครับ วีซ่า สอง ปี ใบอนุญาตทำงาน สอง ปี ตรวจโรคประกันสุขภาพร่างกาย อันนี้ใครก็ทำได้ใช่ไหมครับ แต่มากไปกว่านั้นเรามี service ครับ เรามีทีมงานไปดูแลน้องๆถึงเวียงจันทน์เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องที่พักเราใช้ที่พักอย่างดีนะครับ เกรด เอ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทุกมื้อเราดูแลท่านเปรียบเสมือนครอบครัวครับ ใครสนใจทำ MOU เราในราคาแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ทักพี่วีเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ